เล่นถ้วยป้องแรงป้องแรงอยู่ อาตมาเป็นเณรใหญ่เณรน้อยซื้อเณรกลางซื้อมัน พี่เณรนกพาผมไปศาลาเนี่ย ผมไปโรงครัวเนี่ยครับเรื่องมาเสาไปถามไม่หยังกลางเจ้าคือบ่อยากไป ผมย่านผีผีพญานั่นหลอกว่าซั่นเด้เอาคือว่าผีหลอกเราเล่นถ้วยป้องแรงป้องแรงอยู่ว่าซั่นเด้ว่า อาตมาก็บ่เชื่อเนาะบ่เคยเห็นเป็นเณรใหญ่เพิ่นเป็นเณรน้อยแล้วเพิ่นบ่กล้าไปจัดศาลาเนี่ยมื้อเช้า อาตมาก็เลยไปนำเพิ่น เงี่ยหูฟังเล่นอีหยัง สวดสวดป้องแรงป้องแรง หลวงปู่เพิ่นเป็นเจ้าอาวาสเพิ่นก็เลยบิณฑบาตไปยามมื้อเช้าเพิ่นก็เลยสั่งความให้เมียเพิ่นเข้าไปหาอาตมาในเด้อว่าซั่น พอเข้าไปแล้วเพิ่นก็เลยสอบถามว่า ผัวเจ้าเคยเอาของวัดไปบ่โดยพลการมีบ่ว่าซั่น เมียนั่ง ห่วย บ่มีหน้าหลวงปู่ว่าซั่นโอ้โอ้มีที่มีเทื่อนึงอยู่ขน้อยว่าซั่นว่าอีหยังว่าซั่น แม่ออกเพิ่นก็เลยว่าสารภาพว่าขน้อยมื้อนั้น เอาถุงพลาสติกใส่อาหารมาวัดบ่ได้เอาถ้วยมาแต่ว่าปนมันเหลือขน้อยก็เลยเอากลับวัดบัดทีนี้เลยเอาถ้วยวัดใส่ไปว่ามื้ออื่นสิเอามาส่งว่าซั่น ปรากฏว่า ผู้ผัวนี่เป็นคนขี้ตักมากได้ถ้วยใหม่ๆถ้วยวัดเนาะ เห็นว่าแหวนอยู่เอามีดมาขูดว่าแหวนออกก่อน <laughs> เอามีดขูดออกเมียเห็นเมียก็เลยว่าเอาเฒ่าเจ้าก็เฮ็ดจังซั่นบ่เป็นหยังดอกอยู่วัดอยู่ว่ายังผู้เพิ่นบ่อึดบ่อยากดอกเอาไว้นี่ล่ะถ้วยบางงามนึงว่าซั่นว่า ก็เลยเอาไว้ ถ้วยอันเดียวไปเป็นเพจเล่นถ้วยปองแรงปองแรงอยู่ บาดที่นี่ ลูกสาวเลยมาหาหลวงปู่อีกเฮ็ดจังใดหลวงปู่พ่อออกจังสิเศร้าเป็นเพจว่าซั่น ซื้อมาแทนเด้อนาง ถ้วยใบเดียวลูกสาวก็เลยซื้อมาแทนโหลหนึ่งเอามาบังสุกุลให้เพิ่นย่าคู่บังสุกุลให้แล้ว มาเข้าฝันใหม่ได้บัด ได้แล้วเด้อเศร้าเป็นเพจแล้วแต่ว่าพ่อไปบ่ได้ อยู่บ่ได้อยู่ในวัดเข้ากุฏิพระก็บ่ได้ ย่าง เข้าโบสถ์ก็บ่ได้มันฮ้อน เฮ็ดเฮือนให้พ่อจากหลังแหน่ว่าซั่นว่า ลูกสาวก็เลยยามมื้อเช้าตื่นขึ้นพ่อไปเข้าฝันมาหาหลวงปู่ เอาขอโอกาสหลวงปู่อีพ่อไปเข้าฝันขน้อยว่าอยากได้เฮือนจากหลังว่าซั่นขน้อยคือบ่มีเงินสร้างกุฏิถวายสงฆ์แท้มีอยู่นี่ สามหมื่น แจกเขาหากสิเบิดแล้วว่าซั่นเด้ หลวงปู่เพิ่นก็ได้ว่า สูบ่เฮ็ดเฮือนก็ได้ดอกสูเฮ็ดปราสาทให้เพิ่นเด้อว่าซั่น เฮ็ดปราสาทอิหยังขน้อยปราสาทเพิงว่าซั่นเพิ่นว่า แต่ว่าหนองคายของแท้ได้ไม่ออก หนองคายเนี่ยปราสาทผึ้งเนี่ยท่านจะตีโครงไม้แล้วก็แทงหยวก และเอาขี้ผึ้งแท้มาประดับ บ่เป็นเทียนคือเฮาเด้เพิงแท้เลยเด้ดอกเพิงดอกแท้เด้ <laughs> เออ บ้านหลวงปู่เพิ่นกำชับว่าให้สู้ซื้อผ้าไก่เด้อผ้าไก่ไก่หนึ่งอย่าให้ขาดเอาใส่ในกล่องบังใส่ในปราสาทว่าซั่น ส่วนเสื้อผ้าหน้าแพรสู้สิซื้อใส่ก็แล้วแต่แต่ว่าอย่าขาดผ้าไก่ ลูกสาวก็เลยถามเอ้า คือจังใส่ผ้าไก่หลวงปู่ว่าซั่นเพิ่นเลยว่าผ้าไตรนี่เป็นของทิพย์ มีอานิสงส์หลายกว่าผ้าทั้งปวง ถือเป็นผ้าบังสุกุล ผู้ใดได้อานิสงส์บังสุกุลผ้าไก่เนี่ย ชุดที่เขาจะใส่ตอนเป็นเทวดาเนี่ยมันสิออกแสงเป็นรัศมีว่าเฮาเอิ้นว่าออร่า เทวดาสิมีรัศมี อันเสื้อผ้าที่ไม่ออกท่านใส่กองบังเนี่ย เป็นไหมกะยากันยังมีอานิสงส์บ่สู่ผ้าไก่ เพิ่นเรียกว่าอย่าขาดเด้อผ้าไก่ไก่หนึ่งส่วนเป็นผ้าสลงผ้าอันนั้นก็แล้วแต่สูสิหาใส่ดอกว่าซั่นหลวงปู่เพิ่นว่า ก็เลยบังสุกุลให้ เอาผ้าไก่ใส่กล่องบังจังซี่ล่ะแม่ออกเป็นจังซี่ล่ะ บังสุกุลให้แล้ว ยังมาแลกมาเข้าฝันลูกใหม่บัด ได้แล้วเด้อได้เฮือนแล้ว บ่แม่นปราสาทหลังเก่าลูกสาวฝันเห็นน่ะ เรื่องยากยากอยู่บักใหญ่นึงเด้แม่ออกมีเบิดสากเสือหมอนลายมีเบิด ถ้วยซ้ำน้ำบวงได้หั่น พอได้อยู่แล้วเฮือนสิเฮ็ดมาให้ว่าซั่น อันนี้เป็นหยังจังเว้าเรื่องนี้ญาติโยมทั้งหลาย ก็เพราะว่าเฮา เฮ็ดบังสุกุลหรือเฮ็ดบุญแจกข้าวอุทิศหาผู้ตายคำว่าแจกเป็นคำเล่าเดิม ลาวเดิมเล่าเวียงจันทน์เล่าหลวงพระบางได้ไหมออก แจกแปลว่าอุทิศ <laughs> เมืองลาวเนี่ยสิบ่มีศาลาการประเรียนคือบ้านเฮาเด้เขาเอิ้นว่าหยังฮู้จักบ่หอแจก ศาลาเขาเอิ้นหอแจก ไปเฮ็ดหยังมื้อนี้ไปเฮ็ดความสะอาดหอแจกซอยคุณยาคู่แปลว่าไปถูศาลาซอยยาคู่ หอแจก แจกข้าวจึงเป็นคำเดิมพื้นๆเดิมๆทุกวันนี้เขาเรียกบุญอุทิศ อุทิศหาไผมา หาผู้ตาย เป็นหยังจังอุทิศ ก็เพราะว่าอยากให้เพิ่นได้บุญเพราะว่าคำว่าอุทิศสัตว์ แปลว่าจำเพาะเจาะจง เฮ็ดบุญอุทิศหาพ่อสุภาพบิดรเด้อก็แปลว่าแจกข้าวหาคุณพ่อสุภาพโดยเฉพาะ บุญสิไปใช้บาดนี้ <laughs> มันก็หาพ่อสุภาพนั่นแล้ว บาดที่นี่ บุญเนี่ยมันสิสำเร็จด้วยด้วยหยังแน่ หนึ่ง ของท่าน สองผู้ให้ท่าน สามผู้รับท่าน จังค่อยสิฮอดหาผู้ที่เฮาท่านหาเด้ หนึ่งของท่าน มีความสำคัญจังได เลี้ยวไปนี่เห็นเตาแก๊สแม่นบ่ไม่ออก ก็แสดงว่าทางวัดเฮาขาดสิ่งเหล่านี้ คันผู้ใดสลาดอยากให้วัดเหลื่อมบ่ยากจักเม็ดไม่ออกพอแค่วัดบึงเฮามีแต่ผู้มีปัญญามีแต่ผู้มีฐานะ ขั้นปานกลางถึงมีเงินบ่แม่นว่าทุกข์ขมอดให้ไผก็ได้ ให้เฮาสังเกตจังซี่ วัดเฮาครูบาอาจารย์เฮาอยู่วัดอยู่ว่า แม่นอยู่ดอกเพิ่นเกิดลูกเฮาเพิ่นหุ่นลูกหุ่นหลานแต่ว่าเพิ่นเฮ็ดได้เพิ่นสละชีวิตส่วนตัวเพิ่น ออกบวชเพื่อสิเป็นเนื้อหน้าบุญให้พวกเฮา คืออาตมาคือกันนี่บวชแต่น้อยนี่ เขาว่าสีแดงอาตมาก็แดงนำเขาได้ไม่ออกบ่จักดอกเขาว่าสีเขียวก็เขียวนำเขาเพราะว่าหยังมันบวชแต่น้อย การบวชนี่เป็นการออกจากทุกข์ บ่ว่าสิสิบห้ามื้อกะยาเดือนหนึ่งก็ตาม อันนั้นคือผู้รับทาน เป็นหยังจังมีอานิสงส์ทานในพระ เพราะเพิ่นมีสิ่งรองรับก็คือศีล ผู้ลางคนไปเฮ็ดบุญวันเกิดโอ๊ยข้าน้อยบ่ไปดอกท่านอาจารย์ไปวัดวัดรวยแล้วแม้แต่วัดพระครูนกทั้งรวยไปซั่นเขาว่า เออ รวยแล้วข่อยน้องเขยข่อยซื้อรวยไปซั่นดอก อาตมาก็ได้เออ มีแต่วัดรวยๆไปเฮ็ดบุญนำคนตาบอดนำคนพิการนำโรงเรียนโรงพยาบาลดอกท่านอาจารย์ถามว่าได้บุญบ่ ตอบว่าได้ แต่ว่า อานิสงส์มันบ่ทอเฮ็ดให้พระเด้ เป็นหยังคือเป็นจังซั่นเพราะว่าคุณสมบัติของผู้รับทานพระสิมีคุณสมบัติหลายกว่าหมู่เพราะเพิ่นมีศีล บ่เป็นตาพระได้ไหมออกบอกอยู่เนี่ยผู้ใดรักษาศีลแปดได้ผู้นั้นก็เป็นผู้มีศีล รักษาศีลห้าได้ท่านนำก็ได้อานิสงส์หลายคือกัน แต่รักษาให้ได้เด้ บ่เป็นศีลสองเคิงบ่ได้เด้อ่า เน้น เจ้าหัวจั่วน้อยเน้นน้อยเนี่ยศีลสิบคันเพิ่นรักษาได้มีอานิสงส์คือกันคำว่าผู้มีศีลบ่ได้หมายความว่ามีแต่พระเด้ แม่ชี ก็เป็นผู้มีศีลคือกัน ท่าน ขันศีลเพิ่นบริสุทธิ์อานิสงส์ก็หลายคือกัน ผู้นี้เด้สิเป็นไปรษณีย์ซื้อให้ผู้นักบวชนี่เด้ ตอนใดสิได้บัดนี้ยะถาวาลิวาหาได้เลยเด้นั่น น้ำตรวจลงปุลาปาริปุเรนติสาคลัง เพิ่นแปลว่าจังไดคำตรวจน้ำห่วงน้ำเต็มล้นฝั่งไหลไปยังชโลธร รวมลงในสาครทะเลหลวงอันกว้างไกล ทานศีลภาวนาบำเพ็ญมาอย่าสงสัยส่งผลอันพึงใจแก่ผู้ตายทุกประการ ปานนั้นนี่ บัดนี้เฮาสงสัยนี่ว่ามันสิได้บ่ ตายไปแล้วก็ยังบ่ขึ้นมาบอกเจ้าคน นี่แม่ว่าสั่นก็หมอลำบ่คณะบักใหญ่ปฐมพุ่นต้องมาสามแสนข่อยก็จ้างให้ ก็คือเห็นแล้วมาเข้าฝันว่านางเอ้ยกูมักหลายก็เต้นโซ่คือบ่ว่าจังเทื่อ เป็นหยังเพิ่นดวงจิตจังบ่สามารถสิมาบอกพี่น้องได้เพราะว่า โลกของวิญญาณกับโลกมนุษย์มันคนละอย่างกันเอิ้นว่าคนละมิติ หนึ่งชั่วโมงของโลกวิญญาณเท่ากับ ร้อยวันของโลกมนุษย์คันสิเปรียบเทียบ สมมติว่าหนึ่งวันของโลกวิญญาณเท่ากับร้อยปีของโลกมนุษย์ มันหลบไกลกันเยอะ เพื่อสิเดินทางไปฮอด เพื่อสิโง่ขึ้นมาบอกซุ่มสิบอกตายเบิดแล้ว อืมมันบ่ฮอดร้อยปีจะพ้นได้น้องมันบ่เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้นะ เฮาบ่สามารถสิรู้ด้วยตาเนื้อแต่ว่าให้เชื่อพ่อแม่ครูบาอาจารย์ผู้เพิ่นเทศให้ฟังคือจังใกล้ๆเฮาเนี่ยหลวงปู่ตื้ออาจารย์ธัมโมเนี่ย เพิ่นนั่งภาวนา เพิ่นไปเห็นผู้นำประเทศผู้หนึ่ง ยศจอมพลตกหม้อนรก ที่แรกก็บ่ฮู้จักว่าจอมพลนั่นดอกว่าซั่นว่า เบิ่งคักๆห้วยคือจังเคยเห็นหน้าแท้คือจังเคยเป็นนายกนอว่าซั่น ผู้ใดนี่ข้าน้อยชื่อนี่นี่นี่ บ่แม่นดอกจอมพลจังไดยังบ่มีชุดทหารเนี่ยเบิ่งว่าซั่นชุดทหารก็พึบเลยอยู่หม้อนรกไฟเผา ฮ้อนหลายฮ้อนหลายเป็นหยังคือฮ้อนโอ้ยข้าน้อยได้เมียหลายคนว่าซั่น กับโกงบ้านโกงเมืองกรรมมันหลายว่าซั่นว่าสิได้พ้นง่ายบ่บ่ดอกข้าน้อย คือสิท่าพระศรีอานมาตรัสรู้พุ่นล่ะเขาสิได้พ้นกรรมหลายว่าซั่นเนี่ย เพิ่นนั่งสมาธิสมาธิเพิ่นแก่กล้าสามารถสิเห็นสิ่งที่มนุษย์ตาหยาบคือเฮา บ่เห็น เว้าไปคือตัวกันบาด ลางเทื่อไปสวดมนต์ในบ้านครูบาอาจารย์เพิ่นเว้าดอกอาตมาไปนำเพิ่นเนาะวัดป่าพ่อแม่ครูบาอาจารย์ เพิ่นเว้าขึ้นแห้งนึงได้แม่ออก ห่วย บ้านไปไสบ่อยมานั่งเฝ้ากันอยู่นี่บ่เดี๋ยวนี้ เว้าแต่ว่าเพิ่นเด้ตัวละสงสัยโอกาสหลวงปู่ อันอยู่ในบ้านหลวงปู่เว้าแห้งผู้ใดบ่ก็ผู้ตายนั่นล่ะว่าซั่นว่า เอามาที่ผมนั่งก็จออยู่นอกบ้านนั่นเด้ว่าซั่น ถ้าเอากองบุญว่าซั่นว่าเฮาก็เลยถามว่าสิไปยามใดล่ะได้กองบุญแล้วก็ไปแล้วเขาหน่อยว่าซั่นเอออย่ามากวนเขาเด้อลูกเขาสิย้านว่าซั่นเพิ่นว่า อันนี้เฮาเฮาบ่เห็นแต่ว่าผู้เพิ่นรักษาศีลธรรมได้เพิ่นเห็น เฮาจังมั่นใจว่าการที่เฮาถวายวัตถุทานให้แก่พระภิกษุเนี่ย อันนี้บ่ได้เลือกเด้แม่ออก อาตมาเป็นพระวัดป่าพระธรรมยุต ก็บ่ได้ว่าพระวัดบ้านวัดมหานิกายเพิ่นบ่ดีเด้อย่าว่าจังซั่นเด้คำว่าพระดีเบิดเด้แม่ออกเอ้ยขันคลำได้ดีเบิดนะ เพราะว่าวัดบ้านวัดป่าดีเบิดวัดบ้านก็เป็นพระอรหันต์ได้วัดป่าก็เป็นพระอรหันต์ได้ บ่ห้ามความเป็นพระอรหันต์นี่ ดีเบิดสุวัด ขั้นวัดบ้านเฮ็ดดีก็ดีขั้นวัดป่าเฮ็ดบ่ดีก็บ่ดีคือกันเป็นจังซั่นเข้าใจเนาะแม่ออกเนาะเอออันนี้เว้าให้ถือกัน ถามตังเล่นเห็นหน้าพ่อได้อุ่นมันบ่ไม่ออกแนวเก่ามีอยู่เป็นทุนอยากให้สองฝ่ายกำเฮาลืมแกงกันเพิ่นว่า เฮาจังมั่นใจในความเป็นพระของพระ บ่แม่นว่าสิท่านให้ผู้ใดก็ได้บ่แม่น การถวายกองบุญจึงนิยมถวายให้แก่พระเจ้าพระสงฆ์เพราะเพิ่นมีศีลแล้วก็เพิ่นสามารถแผ่เมตตา ให้บุญทั้งหลายไปถึงแก่ผู้ที่ล่วงลับจังคุณพ่อสุภาพนี้ได้ อันที่สองก็คือ เจตนา วัตถุทานบอกไปแล้วถึงแล้วก็ผู้รับทานก็บอกไปแล้วอันอันอันสำคัญที่สุดเนี่ยอันที่สามคือเจตนาทาน เจตนาของผู้ให้ เฮามีเจตนา เฉพาะเพิ่นผู้ที่ตายไปแล้ว ให้นึกถึงบุญคุณของเพิ่น พ่อกับแม่นี่ อาตมายังบ่ทันเป็นกำพร้าแม่ก็เจ็ดสิบสองพ่อก็หกสิบแปดเท่ากันกับคุณพ่อ ซ้ำกันเลย บ่แน่พออาตมาจักมือได้คือกัน จังเอาเว้ากับหมอเบียร์นี่ว่า โตเป็นกำพร้าก่อนเฮา อีกบ่โดนเฮาก็จะได้เป็นกำพร้าคือโต ทุกคนเกิดมาเป็นกำพร้าหมด เพราะว่าโลกอันนี้เป็นจังซี่ อาตมาบอกกับพ่อกับแม่ประจำตัว พอออกแม่ออกดีใจบ่ลูกบวช เพราะว่าบวชใหม่ๆเพิ่นอยากให้สึก เรียนหนังสือจบใหม่ๆบวชเรียนนะไม่ออกจบปริญญาตรีแล้วเพิ่นอยากให้สึกไปเป็นครูว่าซั่น โตบ่อยากสึกแล้วก็ขอผัดผ่อนเพิ่นให้เรียนต่อปริญญาโทก่อนได้บ่ เพิ่นก็เลยว่าเอ้าจบโทแล้วสึกเด้อมาหาว่าซั่น จบปริญญาโทแล้วฮอดแต่บ่ถามว่านี่ว่าสิสึกบ่ เป็นหยังคือบ่ถามเฮือนก็ไปสร้างให้ รถก็ซื้อให้เงินสวดมนต์นี่ได้ไหมออกบ่แม่นเงินบาทเด้ อยากขี่รถก็ซื้อให้ เฮ็ดหน้าบ่ต้องถาม ลงหน้าให้ เกี่ยวข้าวให้ ฝากไว้อีกเป็นก้อนนึงเป็นรักษาพยาบาลห้าเจ็บไข้ได้พยาธิเด้อ ลูกนี่เป็นนักบวชบ่ได้มาบำบัดบริบัติอุปถากเด้ ก็เลยถามเพิ่นว่า ข่อยบวชหมู่เจ้าดีใจบ่ ขั้นข่อยบ่บวชเอาข่อยสิเปรียบเทียบเด้อปีใหม่สงกรานต์ข่อยสิให้เจ้าหลายสุดพันหนึ่ง เท่านั้นล่ะ เจ้าจะโทษไปกะยาเจ้าเจ็บไข้เจ้าไข่เมียข่อยก็ไข่ แม่นบ่แม่ออกเออหูดีเนี่ยเผลอๆเงินเดือนแม่เจ็ดร้อยมายืมซ้ำเนี่ย เออ อันจมซื่อๆได้นั่นน่ะ จังซี่ให้คือเก่า ได้ถามว่าให้เขาเป็นหยังก็ยังว่าลูกว่า เป็นยังสั้น อาตมาได้บวชได้ดูแล พ่อกับแม่สุดหัวใจ ทุกเดือนกับเงินเดือนพระสังฆาธิการเงินเดือนพระครูสนีมอบให้แม่เลย สามพัน มอบให้เลยอาตมาบ่เอาดอก เป็นพระเจ้าพระนายก็ เป็นได้เป็นขย้อนโยมเอาไปซะ สิ้นเดือนมันก็โอนให้แม่สิ้นเดือนโอนให้แม่ตลอดบ่เคยบ่เคยว่า นั่นแล้วก็บอกแม่เสมอว่าอย่าไปยากนำลูกผู้อื่นเด้อ คันบ่มีคันต้องการอีหยัง ให้มาบอกพระ คันพระซอยได้ก็สิซอย อย่าไปยากลูกผู้อื่นเขาเขามีครอบมีครัวแล้วก็อันที่พระให้เนี่ย บ่แม่นให้ย้อนอยากดีกูหมู่ในบรรดาลูกเด้ แต่ว่าให้ในฐานะว่าเป็นพ่อกับแม่ อย่าไปเว้าเปรียบเทียบเขาสิสั่ง อย่าไปว่าเพิ่นให้เท่านั้นมึงคือบ่ให้อย่าไปเว้าให้เก็บเงียบที่สุด อาตมาสั่งคะแนนให้เจ้าของได้ไหมออก บัดในเรื่องมรดกบัด สิปันเท่านั้นเท่านี้หยุดอย่าปั่นให้เขาโลด เจ้าสิให้ข่อยเอามาหยังข่อยเป็นยาคู่ว่าซั่นดอก <laughs> ข่อยบ่มีลูกมีหลานให้เขาซะโอนให้ลูกให้หลานโลด อันนี้เขาเอิ้นว่าเลี้ยงจิตเลี้ยงใจผู้เป็นพ่อกับเป็นแม่ ยากแท้ๆดีผู้สิเข้าใจสิ่งเหล่านี้ พ่อกับแม่นี่ฮักลูกฮักปานหน่วยตาได้ไม่ออกบ่ โบราณเพิ่นจังว่า พ่อแม่ฮักลูกเต้าเสมอเนตรในตา หาแนวซ่าความฮักบ่ฮ้อนหนักเสมอใด ไผผู้ว่าจาเกี่ยงหวานข้าล่มส่งสิแมน บ่ตายแทนลูกเต้าเสมอเท่าพ่อแม่คิงดอกหน้าเพิ่นว่า เฮาหายซื่อๆดอกหายลูกหายเต้า ผิดกันก็ผิดโลดมันตัดกันบ่ขาดดอก ขี้ไล่ปานนี้มึงยังเป็นลูกกูเว้าซื่อๆเว้าแล้วไปให้อยู่หลังเฮือนบุญนึงๆอยู่พุ่น <laughs> เพราะว่าหยังเลือดในอกตัดกันบ่ขาด ดีกับลูกขี้ไล่ปานใดกับลูกไผสิว่าจังไดก็ฝ้ายเอา ถิ่มบ่ได้เพราะฉะนั้นลูกทั้งหลายเนี่ย มันมีโยมมาถามอาตมาท่านอาจารย์ผมเนี่ยไม่ได้มรดกจากพ่อแม่เลยนะ ผมเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนเนี่ยผมไม่เอาเลย พ่อพ่อแม่ก็มีน้อยอาตมาก็เลยว่าโยมอย่าพูดอย่างนั้น ไหนยกมือขึ้นอาตมาดูสิเขาก็ยกมือขึ้น มีกี่นิ้วห้านิ้วครับเท้ามีกี่นิ้วห้านิ้วครับ แขนขามีไหมมีครับหัวมีไหมมีครับนั่นละสมบัติที่ประเสริฐที่สุด ไม่จำเป็นต้องเอาเลือกสวนไร่นา ได้มั่นสมองได้จิตวิญญาณได้กายเนื้อ ก็ย้อนพ่อกับแม่ มันเกิดยากเสียดีไม่ออกเอ้ยไปสิเกิดเป็นคนใดเขาต้องพาดวงวิญญาณหนึ่งหนึ่งส่วนสองล้านเนาะถ้าเขาไปเกิดเป็นคนเนี่ย แข่งกันกับวิญญาณสองล้านดวงผู้พ่อนี่ทรงเสื้อเกิดเวลาหลับนอนกับแม่ขออภัยว่าตรงๆเนาะหลับนอนกับแม่เขานี่ทรงเสื้อเกิดไปอยู่ใน ร่างมดลูกของแม่ไปเกาะอยู่ร่างไข่ เสื้อเกิดนั่นน่ะวิญญาณ ทรงไปเกาะปั๊บ เก้าเดือนสิบเดือนยังค่อยเป็นคนขึ้นมาได้ หนึ่งในสองล้านในเฮามีบุญจังได้เกิด พอเกิดขึ้นมาแล้วก็เป็นปัญจสาขาขึ้นมาเป็นคนขึ้นมา สมบัติเพิ่นให้ ของแข็งของเหลวในร่างกายของพ่อกับแม่นะอาตมาก็เลยว่าอย่าไปน้อยใจ แค่เฮามันมีความสามารถแล้วให้น้องนุ่งเขาโลดให้ภูมิใจโลดว่ามีพ่อมีแม่บ่ออกมาจากโกดดูว่าซั่นดอก เอาบุญกุศลก็